สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณนะคะ มาเช็คพลังงานกัน อ่ะไหนมาดูซินะคะ พลังงานของเพื่อนๆบางท่านนะคะ อาจจะมีประเด็นกันเนาะ อาจจะแบบเออทะเลาะกันไปนิ่งเงียบกันไปห่างหายกันไปเลิกคบเลิกคุยกันไป อ่ะมาดูกัน ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณ นะ วันนี้เป็นอย่างไร อัศวินไม้เท้าอ่ะถ้าคุณกับเขาไม่ได้คุยกันมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตัวเขาอะกำลัง เอ่อกำลังจะตัดสินใจนะคะ ที่จะติดต่อมาหาคุณนะ เออ ดูเหมือนว่า มันอาจจะมีเรื่องของ เอ่อ การแบบใช้คำพูดหรือว่าใช้อารมณ์อะไรที่มันไม่ดีกันไปอะนะคะ ก่อนหน้านี้นะ ทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะ เหมือนแบบมันมีรอยร้าวนะคะ เกิดขึ้นนะ อ่ะ ตอนนี้ตัวเขาก็อาจจะรู้สึกว่า เออ แบบ เอ๊ะ ทำไมคุณ คุณเงียบไปเลยนะ คุณเงียบไปเลย คุณหายไปเลย เนี่ย คุณเงียบไปเลยอะ บางท่านเงียบกันไปแบบว่านะ สี่ห้าวัน บางท่านแบบ สี่ห้าอาทิตย์ บางท่าน สี่ห้าเดือนนะ เออ นะคะ เขาก็คงจะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ยังไงอะเนอะ คุณก็เงียบหายไปเลย รู้สึกใจคอไม่ดีแล้วแหละนะคะ เขาก็คงจะกังวลว่าถ้าเขาอะ เงียบหายไปนานมากกว่านี้นะ เดี๋ยวตัวคุณน่ะนะคะ จะไปมีใครเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย จะมีใครมาชอบคุณไหม จะมีใครมาจีบคุณหรือเปล่า คือเหมือนว่า กลัวนั่นแหละเนอะ กลัวว่าเดี๋ยวจะมีใครอะมาจีบคุณ แล้วเดี๋ยวเกิดคุณไปชอบคนใหม่ที่เข้ามานะคะ อืม นั่นแหละนะ อ่ะ ตอนนี้ตัวเขาก็คือแบบว่านอนเครียดนะคะ เนี่ย นอนเครียดนะ ก่ายหน้าผากไปแล้วนะคะ นะ เหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาที่นิ่งเงียบกันไปอ่ะ คนคนนี้ เขาก็ เหมือนแบบพยายามจะแบบไม่ดูไม่ส่องไม่สนใจอะไรคุณนะคะ แต่สุดท้ายก็คือเขาเขาทนไม่ไหวแหละนะคะ และเขาก็ เหมือนรู้สึกว่า เออ ไอสิ่งที่ที่มันเคยแบบทะเลาะหรือมีประเด็นอะไรกันนั้นน่ะ จริงๆแล้วอะนะ ต้นเหตุอะ สารตั้งต้นน่ะ มันมาจากเขานั่นแหละนะคะ ที่เป็นคนสร้างปัญหานั้นขึ้นนะ บางท่านก็คือเขาอะเป็นคนที่ เอ่อ พูดจาอะไรไม่ดีใส่คุณไปใช่ไหมคะ อาจจะแบบพูดจาแบบโมโหเหวี่ยงวีน นะ หรือว่าแบบว่าอะไรคุณหรือว่าบั่นทอนจิตใจคุณ แต่ว่าบางท่านนะมันมีเรื่องของการแบบว่าดึงบุคคลที่สามเข้ามา เขาอาจจะเหมือนแบบเออไปแอบคบแอบคุยอะไรกับใคร หรือเคยไปดึงอะไรใครเข้ามา แต่ตอนนี้ตัวเขากับบุคคลที่สามนั้นน่ะนะคะ อาจจะแบบเออจบกันไปแล้ว หรือว่าไปกันไม่รอดแล้วนะ ตัวเขาเองก็คงจะรู้สึกแบบเออคิดถึงคุณเสียดายคุณอยากจะกลับมานะคะ แต่ว่าบางท่านน่ะบล็อกกันไปแล้วนะ ตัวคุณอาจจะบล็อกเขาหรือว่าเขาบล็อกคุณไปอ่ะเนาะนะคะ นะ แต่ถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายบล็อกคุณนะ เขาก็ต้องปลดบล็อกแหละเนาะ แล้วก็ติดต่อกลับมาหาคุณนั่นแหละนะคะ ที่ผ่านมาบางท่านก็มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันไม่จริงจัง ไม่ชัดเจน ไม่ยุติธรรมนะคะ ตัวเขาเอง นะ ก็ คงจะกลับไปคิดทบทวนใหม่แหละนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จริงๆอ่ะควรจะทำให้มันดีเนาะ นะ เนี่ยจริงๆแล้วควรจะทำให้มันดีตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอ่ะนะคะ แต่มันผิดพลาดนะมันเกิดความผิดพลาดนะ มีความแบบผิดพลาดพลั้งเผลอนะเออเผลอใจ ไปกับคนอื่นน่ะนะคะเนาะหรือว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ไม่ได้อะนะคะ ทีนี้ก็ทำให้คุณเสียใจแหละเนาะอ่าตัวเขาเองตอนนี้ก็คงจะรู้สึกไม่ดีหรอกนะคะ กับสิ่งที่เขาเคยทำหรือว่าเคยพูดอะไรกับคุณไว้ ฉะนั้นก็อยากจะกลับมานั่นแหละนะคะเนาะแล้วเขาก็คงจะ คิดทบทวนนะคะ เหมือนแบบคิดแล้วคิดอีกอะนะคะ ทบทวนดูแล้วอะเนอะว่าโอเค ถ้าเขาอะเป็นคนผิดเนาะเป็นสารตั้งต้น เป็นคนที่แบบ เอ่อทำให้มีประเด็นอะไรกันขึ้นมา ตัวเขาก็ก็ต้องเป็นคนที่แบบกลับมาแก้ไขเรื่องราวต่างๆนะคะ ฉะนั้นพลังงานของคนคนนี้ในค่ำคืนนี้ก็คือ เขาน่าจะกำลังวางแผนที่จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็น่าจะมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่บางท่านที่ผ่านมานะคุณให้โอกาสเขาไปหลายครั้งแล้วนะ แล้วเขาก็ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ เหมือนตัวเขา อาจจะคิดใหม่ทำใหม่แล้วเนาะเพราะไพ่มันขึ้น Justice นะเขาอาจจะอยากทำอะไรให้มันจริงจังสักทีหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ โอเคอะพลังงานก็มีประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะคะ